พี่จำได้มันเวลาประมาณ3 อาทิตย์จะลงมติ เมื่อเขาทำตีเรื่องใหญ่ขนาดนี้พี่คิดในใจว่ายังไงก็ต้องเป็นเรื่อง เพราะว่าเขาต้องการเชือดไก่ให้ลิงดูแน่นอน เพราะช่วงเวลาที่3 อาทิตย์เนี่ย เขาต้องการปรามให้คนที่เห็นต่างเนี่ยไม่กล้าทำอะไร มีตำรวจทหารประมาณแล้วเขาเรียกว่าฝ่ายปกครองประมาณ40 กว่าคนอ่ะคือล้อมเข้าออกทางบ้านพี่ไว้เหมือนแบบจับโจรนะคะ คนเราเกิดเป็นคนอ่ะ ถ้าเราแสดงความคิดเห็นไม่ได้เราจะเป็นคนไม่ได้เลยอ่ะ
นางสาวทัศนีย์ บูรณุปกรณ์อดีตสสพรรคเพื่อไทยจังหวัดเชียงใหม่ถูกทหารควบคุมตัวระหว่างกำลังให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนและกำลังจะเข้าไปยื่นหนังสือแสดงความบริสุทธิ์ใจหลังตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่า
พี่จำได้ว่าจดหมายที่ออกไปให้ประชาชนพี่ไม่ได้เขียนเลยว่าคุณต้องรับหรือไม่รับจะอธิบายความคิดเห็นให้กับประชาชนเฉยๆว่ามันมีความคิดเห็นเป็น2ด้านนะแล้วที่สำคัญที่สุดไอ้คำถามพ่วงนี่ต่างหากถ้าสมมุติว่าสวเนี่ยค่ะ มีสิทธิ์เลือกนายกได้พี่ก็เขียนแล้วสวเขามีกำหนดอายุ5 ปีเอาตามความเป็นจริงก็ได้2 ครั้งแล้วอะเท่ากับนายกที่สวเลือกมาจะต้องอยู่ได้ถึง8 ปีเลยนะคะเพราะฉะนั้นต้องพยายามให้ประชาชนรู้ว่ามีคำถามพ่วงนี้ด้วยแล้วรู้ด้วยว่าสวเนี่ยสามารถมีสิทธิ์เลือกนายกได้ประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่รู้เรื่องเลยนะคะโดยเฉพาะผู้สูงอายุและคนที่ไม่ได้ติดตามรัฐธรรมนูญเขาก็จะไม่รู้ เราจะให้ประชาชนรับหรือไม่รับรัฐธรรมนูญโดยที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรไม่ได้นะคะ ไม่ได้จริงๆ พี่จำได้มันเวลาประมาณ3 อาทิตย์จะลงมติเมื่อเขาทำตีเรื่องใหญ่ขนาดนี้พี่คิดในใจว่ายังไงก็ต้องเป็นเรื่องเพราะว่าเขาต้องการเชือดไก่ให้ลิงดูแน่นอน เพราะช่วงเวลาที่3 อาทิตย์เนี่ย เขาต้องการปรามให้คนที่เห็นต่างเนี่ยไม่กล้าทำอะไรพี่ก็เห็นแล้วว่าเขาค้นทั้งบ้านเสื้อแดงพูดจริงๆว่าเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาก็ต้องไปถูกค้นเพราะพี่ตำรวจที่รู้จักเขาก็บอกว่าตอนเนี้ยเขาสั่งทั้งภาค 5เลยนะ มาดูเรื่องนี้เรื่องเดียว ระดมเลยไปเอากล้องวงจรปิดทุกเส้นเลยที่เขาคิดว่าจะมีการส่งไปรษณีย์เขาทำกันอย่างนี้เลยคือเขาบอกว่าตำรวจทั้งภาค 5ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องจับยาเสพติดคือวันนั้นถ้าใครอยากปล้นบ้านเขาน่าจะตามสบายได้พอพี่มาอยู่กรุงเทพ วันนั้นน่ะกลางคืนพี่ได้รับทราบว่าค้นบ้านพี่ก่อนจะไปค้นออฟฟิศนะคะเขาเอาชื่อน้องสาวพี่มาด้วยคือไอ้คนที่เขาจับเด็กพี่ไปเขาบอกว่าเขาได้รับเงินจากน้องสาวพี่เพราะพี่ฝากให้เขาจริงๆค่าน้ำมันค่าทำงานพี่ก็ฝากน้องสาวไปให้พอเขาเฉลยชื่อน้องสาวพี่ขึ้นมาเขาโทรมาบอกว่ามีตำรวจทหารประมาณเขาเรียกว่าฝ่ายปกครองประมาณ40 กว่าคนอ่ะคือล้อมเข้าออกทางบ้านพี่ไว้เหมือนแบบจับโจรนะคะพอพี่รู้ข่าวพี่ก็ขอให้คนโทรไปประสานท่านผบ.ตร.ว่าพี่จะไปมอบตัวตอนเช้าละ คือตั้งใจว่าอยากจะไปให้เรื่องมันจบซะไปแล้วถ้าพี่ก็คิดว่าเมื่อเรื่องมันเกิดแล้วอยากให้จบที่พี่คนเดียว
เมื่อวานนี้คุณทัศนีก็เดินทางไปขอเข้าพบผบ.ตร.ค่ะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาเธอบอกเธอต้องการจะยืนยันความบริสุทธิ์ใจแล้วก็มาเพื่อที่จะมาร้องขอความเป็นธรรมให้เจ้าหน้าที่ทหารปล่อยตัวนางสาวทานทิพย์บูรณุปกรณ์น้องสาวที่ถูกเจ้าหน้าที่ทหารควบคุมตัวไปด้วยทีนี้ในระหว่างที่คุณทัศนีกับทนายความกำลังให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนอยู่ยังไม่ทันได้พบผบ.ตร.เจ้าหน้าที่ทหารค่ะนำโดยพันเอกบุรินทร์ทองประภัยนายทหารพระธรรมนูญก็เข้ามาควบคุมตัวคุณทัศนีใช้อำนาจตามคำสั่งหัวหน้าคสช.นะคะในข้อหายุยงปลุกปั่นค่ะอันนี้จะเป็นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา116
ครับแล้วก็นำตัวคุณทัศนีเนี่ยนะครับขึ้นรถฮัมวี่ทหารไปสอบปากคำที่มณฑลทหารบกที่ 11 โดยจะถูกทหารควบคุมตัวเป็นเวลา 7 วัน แล้วก็จะส่งให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย พร้อมยืนยันว่าจะปฏิบัติกับคุณทัศนีอย่างนุ่มนวลละมุนละม่อม แล้วก็คำนึงถึงสิทธิเสรีภาพครับ
พี่เตรียมใจไว้แล้วถามในใจว่ากลัวไหมก็กลัวนะ แต่ก็ เมื่อมันเกิดแล้วอะถ้าเราไม่ก้าวเข้าไปหามัน พี่จะไปนั่งหลบมันให้มันหาพี่มันไม่จบนะก็ตัดสินใจว่าไปก็ไป อะไรเกิดให้มันเกิดเลยเราพอไปเขาปุ๊บเขาจะมาเป็นวงกลมโต๊ะวงกลมใหญ่ๆให้พี่นั่งหนึ่งคนมีทั้งตำรวจทหาร เขาก็นั่งสอบพี่ก่อนใครเป็นคนสั่ง พรรคหรือเปล่า เนี่ย บอกไปซะทำไมจะต้องเอาตัวเองมาลำบากอะไรนะ พี่ก็ ทำเองให้ทำยังไงอะก็ทำเอง นะ ก็พูดกันยังไงก็อยู่แค่นั้น เขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าพี่ยังตอบวนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ยนะ พี่จะกลับบ้านไม่ได้นะ พี่ก็บอกว่าที่พี่พูดเนี่ยพี่พูดให้ฟังหมดแล้วพี่พูดความจริงทุกอย่าง คุณจะสอบไปถึง7วันเขาบอกเขาต้องเอาพี่อยู่7วันจนครบนะแต่ถ้าพี่ตอบหมดตอบความจริงหมดเดี๋ยวเย็นนี้เขาจะให้กลับบ้านละมาพูดกับพี่คุณไม่สงสารน้องสาวคุณเหรอพี่ก็ว่าสงสารสิคะท่านก็ปล่อยเขาไปสิคะเขาไม่เกี่ยวพี่ก็ว่าอย่างนี้เนาะเพราะคุณต้องบอกมาให้หมดก่อนไงพรรคสั่งให้คุณทำอะไรจดหมายเนี่ยผมดูแล้วคุณเขียนเองไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยไง พี่ก็เลยบอกว่า ดิฉันคุณเห็นดิฉันโง่เหรอคะดิฉันไม่ได้โง่นะคะคุณไม่ต้องขู่ดิฉันดิฉันไม่กลัวไม่ต้องมาทำสายตาด้วย ก็ว่าอย่างนี้แหละ ดิฉันไม่กลัวเสร็จเขาบอกว่าเขาต้องขอมัดมือเขาก็บอกพี่ว่าเขาจะพาพี่ไปนอน มัดมือกับปิดตานะ ก่อนจะพาไปขึ้นรถ พี่บอกไม่ได้ พี่กลัวพี่ให้มัดมือไม่ได้ถ้ามัดมือพี่จะต้องกรี๊ดแน่เขาก็เลยบอกว่างั้นเขาขอจับมือพี่ไว้ตลอดนะจับแบบมัดนะแต่ว่าถ้าพี่ไม่ยอมอีกเขาก็ต้องมัดละ แล้วพี่ถามเอาพี่ไปไหน เขาบอกเอาไปที่พักที่ไหน เขาก็บอกว่าเดี๋ยวก็ถึงเอง พี่ก็ถามแล้วจะถึงหรือยัง จนเอาไปพอเอาไปนั่งรถประมาณชั่วโมงกว่า ก็ไปที่ถึงเป็นห้องเป็นเหมือนบ้านเก่าๆอะค่ะ บ้านเก่าๆซอมซ่อเป็นบ้านไม้ แล้วพี่เข้าไปในนั้น แล้วก็ในห้องนั้นมันก็เป็นห้องสี่เหลี่ยมแล้วมีเตียงนอนแล้วมีห้องน้ำในนั้นแต่ในห้องนั้นก็จะมีลูกกรงเหล็กแล้วเขาก็เอารัฐธรรมนูญให้พี่ฉบับหนึ่ง แล้วกระดาษ กับดินสอว่าให้อ่าน รัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญ60ของเขานี่แหละ อ่านแล้วสรุปเขียนมาให้พูดจริงนะตอนที่หมอให้อ่านด้วยแล้วพรุ่งนี้มาสรุปพี่ก็ค่ะ พี่ไม่อ่านพี่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยพูดจริงๆว่าฉันไม่อ่านอะ หนาขนาดนี้ใครจะไปอ่านหมด แล้วหลังจากวันนั้นเนี่ยเขาเอาพี่สอบอยู่นะวนไปวนมาอยู่เรื่องเดิม สอบใหม่เสร็จ2วันปุ๊บเขาก็เอาไปขึ้นศาลทหารพอไปศาลทหารพี่ลุ้นพูดตรงใจเราก็อยากได้ประกันตัวเนาะเพราะว่าเราเห็นสภาพพ่อแม่วันนั้นที่ไปศาลทหารละพอแบบไม่ได้ประกันตัวเนี่ยโอ้พี่ก็เซเหมือนกันนะเพราะว่าเอ๊ะทำไมแค่นี้ไม่ให้ประกันตัวในเมื่อจับเราเรียบร้อยเป็นคดีเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะเราเป็นนักโทษทางการเมืองถ้าคิดว่าเราผิดทางการเมืองน่าจะแยกเราขังแต่ไม่ค่ะเอารถเรือนจำมารับผู้ชายแยกไปที่แม่แตงผู้หญิงแยกไปที่เรือนจำหญิงแล้ววันที่หลังจากศาลไม่ให้ประกันศาลบอกว่ากลัวไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานซึ่งเราไม่รู้เลยว่าเขาจะเอาใครเป็นพยานแล้วเขาเอาอะไรเป็นหลักฐานพี่ก็ไม่รู้ เพราะเขาจับคนของพี่ไปหมดแล้ว ระหว่างที่เข้าไปที่เรือนจำพี่ต้องทำเหมือนนักโทษทุกอย่างนะ มันยิ่งแสดงออกว่าเราแบบรู้สึกไม่ได้เลยเพราะว่าพี่มีลูกน้องมีน้องสาวพี่เป็นคนแก่2คนคนแก่คนหนึ่งเป็นมะเร็งเต้านมที่ไปซื้อซองจดหมายพี่อีกคนหนึ่งเป็นคนที่เอาบัตร แมคโครใช่บริษัทเดียวกันไปซื้อเกลือในวันเดียวกันพอดีไงคะกล้องวงจรปิดก็เห็นอยู่แล้วไปซื้อเกลือ เขาก็เอาไปด้วย มันก็ผัดกันร้องไห้อะ กลางคืนนะ เดี๋ยวไอ้คนนี้ร้องเสร็จคนนั้นร้องต่อ แล้วความแล้วมันจะยิ่งกดดันเรากดดันมากจนชนิดว่าทุกคนไม่สามารถนอนหลับได้ อันนี้ต้องขอยานอนหลับทุกวัน และทุกครั้งพอ เวลาแต่ละผัดเนี่ยพอใกล้ๆจะครบผัดเรามีความหวังว่าเดี๋ยวเราจะได้ประกัน ก็พอไปฟังรอบแรกบอกว่า ตำรวจคัดค้านการประกันตัวอยู่ แล้วก็ ศาลก็ยังไม่มีเหตุผลเปลี่ยนแปลง พี่เคยนั่งคิดในใจฉันทำอะไรผิดวะ และสิ่งที่ฉันทำไม่ผิดเลยเนี่ยนะ แล้วฉันลากใครมาเนี่ย รวมพี่กับอีก14ชีวิตซึ่งไม่รู้เรื่องอะไรเลยเป็นการที่ไหว้วานกันเขาถูกลากมาทำไมพี่คิดอย่างเดียวจริงๆว่าพี่น่าจะทำคนเดียวมันทุกอย่างเลย แล้วกลับมาก็มาวนสภาพเดิมอะสภาพที่พี่กลัวพี่ไม่อยากเห็นคือสภาพที่ แม่มา แล้วสภาพพ่อแม่ที่แย่มากอ่ะ พ่อพี่ก็พยายามทำตัวให้เข้มแข็งแม่พี่อีกแต่เรารู้ด้วยสภาพหน้าตาเขาเนาะเพราะตอนนั้นยังไม่ได้ปิดหน้ากากสภาพหน้าตากับรูปร่างที่เปลี่ยนไปอ่ะคือเขาผอมจนโทรมไปหมดกันเลยอ่ะ นะแล้วเขาก็ถามเราเป็นอะไรบ้างไหม พี่ก็บอกพี่ไม่เป็นไรเลยสบายดีเนาะแต่น้องพี่มันไม่เคยเจอ มันก็จะน้ำตาร่วงตลอดเวลาพอน้องน้ำตาร่วงเสร็จเอาละ แม่อีกละ ถ้าสภาพที่แบบบางครั้งอะสภาพที่แม่เดินออกไปแล้วบางทีพี่เห็นเขาทรุดอะ นะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างนี้ทุกวันเพื่อนพี่มาเยี่ยมก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็มาร้องไห้กันหมดเลยอะพี่ก็บอกอย่าร้องดิ ห้ามร้องฉันยังไม่ร้องเลยอย่าร้องทำไม มันมีแต่สภาพร้องไห้ร้องไห้อะพี่ความจริงพี่ก็อยากร้องเหมือนกันเนาะเพราะเราอึดอัดเนาะ แต่เราร้องนะถ้าเราร้องปุ๊บไอ้พวกนี้เสียขวัญหมดเลยนะพวกเด็กพวกเนี้ยเขาจะต้องเสียขวัญหมดเพราะพี่พูดแต่ว่าเชื่อสิไม่เป็นไรเราต้องปลอบเขาถ้าเราร้องสักคนหนึ่งเนี่ยนิดนึงนะไม่ได้เลยนะ จะท้อไม่ได้แม้แต่นิดเดียวเพราะว่า ทุกคนในนี้เขาเสียขวัญไปหมดแล้ว จนสภาพมันก็วนมาจนแบบ ผัดสุดท้ายพ่อแม่พี่มาเยี่ยมไง เขาก็บอกว่าแจ้งมาว่าผัดนี้เขาอาจจะให้ออกเพราะติดไป23วันแล้ว เขาอาจจะให้ออกแล้วนะอันเนี้ยเพราะทนายก็มาแจ้งไงครับเขาก็ว่า ครั้งนี้มีความหวังนะให้อดทนหน่อยหนึ่งไง นะก็เลยประมาณอยู่ในนั้นได้ประมาณ22 23วัน คือพี่อยากจะให้แบบผู้มีอำนาจได้รู้จริงๆนะ มันไม่ใช่แค่เอาเขาไปขังในนั้น มันคือจิตใจของครอบครัวที่ว่าเหมือนแบบ ถ้า เขาลองเอาคิดว่าตัวเขาอะพี่ว่าทุกคนผู้มีอำนาจทุกคนมีลูก ทุกคนอะ เขาลองคิดเอาจิตว่าลูกเขาต้องไปนั่งอยู่ในนั้นเขาต้องเป็นคนไปเยี่ยมลูก พี่อยากจริงๆอยากให้ผู้มีอำนาจอยากให้ผู้ที่ได้ตัดสินน่ะที่วันนี้ที่เด็กได้อยู่ในนั้นพี่อยากให้เขาคิดจุดเนี้ย ว่าเด็กที่อยู่นั้นเขามีลูกเป็นพ่อมีแม่ทุกคน เลยอยากแบบถ้าแบบเรียกร้องได้อยากจะเรียกร้องจริงๆว่าเมื่อศาลยังไม่ได้ลงโทษว่าเขาผิดยังไม่ได้ตัดสินให้เขาผิด ให้โอกาสเด็กได้ออกมาสู้ข้างนอกออกมาสู้คดีข้างนอกยิ่งแม่พ่อแม่ที่ถูกเอาพรากเอาลูกไปอ่ะ คือลูกไม่ได้ตายนะ แต่บางทีมันเหมือนตายทั้งเป็นมากกว่าการตายไปเลยมันจบอ่ะ จบว่าเราต้องทำใจแต่เมื่อลูกตายทั้งเป็นพ่อแม่จะเป็นขนาดไหนเพราะนักโทษทางการเมืองหลายคนนะคะไม่มีโอกาสได้มาพูดให้ทุกคนฟังอย่างนี้นะ ไม่มีโอกาสว่าเขาโดนผลกระทบอย่างนี้ สถานะทางสังคมเพื่อนบ้านเขาจะดูเขายังไงเขาไม่มีโอกาสมาเปิดเผยให้เรารู้เลย แต่สิ่งที่เขาทำไปเขาทำไปเพียงแค่พี่ว่าเขาแสดงแค่ต้องการแสดงออกทางความคิด คนเราเกิดเป็นคนน่ะ ถ้าเราแสดงความคิดเห็นไม่ได้เราจะเป็นคนไม่ได้เลยอ่ะ แล้วยิ่งถ้าเกิดอย่างศาลตัดสินออกมาแล้วไม่ผิด แล้วมีนักโทษทางการเมืองอีกหลายคนเลยเรื่องคดีประชามติแทบจะทุกคนด้วยซ้ำ ศาลยุติธรรมยกคำร้องหมดเลย แล้วคสช.ที่ใช้มาตรา 44 รับผิดชอบพวกเขาอย่างไง ผลที่คุณทำกับเขาคุณรับผิดชอบเขาอย่างไง ถึงบอกว่าผลที่คุณจับเขามันไม่ใช่แค่เรื่องสวัสดิภาพและที่ไปเอาเขาไปถูกคุมขังอย่างเดียวผลอื่นๆตามมาเขาอีกหลายอย่างเลยทั้ง ร่างกายจิตใจสถานะ ทางสังคม เขาโดนทุกอย่างนะและในความกดดันทุกอย่างที่มารวมกับเขาขนาดเนี้ย ผู้สั่งรับผิดชอบอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าคุณสั่งด้วยอำนาจของคุณ แต่กระบวนการยุติธรรมได้ตัดสินว่าเขาไม่ผิดมันก็จบไป แม้คำขอโทษจากลูกผู้ชายชื่อประยุทธ์จันทร์โอชายังไม่มีให้เขาเลย แล้วเราสังคมนี้เราจะอยู่กันยังไงอะ